สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์อีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เราไปทำเบนยิมกันก่อนดีกว่าค่ะ เบนยิมของเราวันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวา หนึ่ง สอง สาม หน้า หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง สอง สาม บน หนึ่ง สอง สาม ล่าง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ
กิจกรรมพิซซ่าหรรษา เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ ลังกระดาษ สีน้ำ กรรไกร ไม้บรรทัด สำลี ปากกาเมจิก เด็กๆนำจานมาทาบลงบนกระดาษลังนะคะ จากนั้นใช้ปากกาเมจิกวาดลงไปค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยเลยนะคะ ใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะเด็กๆ ในขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยทำให้เด็กๆด้วยนะคะ จากนั้นนำสีน้ำมาทาลงบนวงกลมที่เราตัดมาเลยค่ะ ทาลงไปเลยค่ะ วงกลมนี้ก็จะคือพิซซ่าของเรานั่นเองค่ะ เมื่อทาสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปตากจนแห้งค่ะ จากนั้นเราก็นำมาแบ่งเป็นซีกๆค่ะ นี่นะคะก็จะทำการแบ่งพิซซ่านะคะ จากนั้นก็นำกรรไกรมาตัดออกเป็นชิ้นๆตามรอยเลยค่ะ ถ้าเด็กคนไหนยังไม่สามารถตัดได้ก็สามารถให้ผู้ปกครองตัดให้ได้นะคะ รบกวนผู้ปกครองเขียนจำนวนให้เด็กๆหน่อยนะคะ เด็กๆนำสำลีมาจุ่มสีน้ำนะคะ จากนั้นก็ไปตกแต่งหน้าพิซซ่าตามจำนวนที่ผู้ปกครองเขียนไว้ให้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะพิซซ่าของเรา
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ ส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย